Wave S S หก ชักยาวสาวกรี๊ดมันติดติดติดตรงไหนบ้าง <laughs> เรามาดูกันสองจุดสำคัญ จุดแรกเห็นไหมที่ขีดปากกาไว้ต้องหลบด้วยเวลาใส่เสื้อก้านมันจะชนแบบนี้นิดนึงจัดการเสียด้วยปลอดภัยไว้ก่อนสองเกียร์ แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ชนข้อเพราะข้อมันครอบแค่ร้อยสองจุดห้าเป็นข้อเดิมความโตเดิมแต่เนี่ยมันจะติดเกียร์นิดนึงเห็นไหม ติดตรงนั้นติดตรงนี้ติดตรงนู้น <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมาเพื่อกลึงนะ เกียร์ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมฝั่งที่เกียร์เลื่อนได้คลิปล็อกจะอยู่ฝั่งนี้แหวนอยู่ฝั่งเกียร์หมุนอย่างเดียวเหมือนเดิม จะมีแหวนหนึ่งตัวนะเรียงออกเกียร์ ก็จะมีบูช แหวนอีกตัวหนึ่ง นี่ก็เป็น เห็นไหมคลิปล็อกมันจะอยู่ฝั่งที่สไลด์ได้เดี๋ยวเราก็ต้องถอดเกียร์เนี้ยออกไปกลึง ผมชอบตัวนี้ผมว่ามันมันถอดใช้ง่ายดี ปึ๊บอ่าออกแล้ว หลุดแล้วด้วย <laughs> ทีนี้จะมีแหวนอีกหนึ่งตัวนี่แหวนจะไม่เหมือนตัว เอส สี่ เอส ห้า นะดูไว้ให้ดีด้วย เดี๋ยวเราจะเอาเกียร์ตัวนี้ตัวเดียวไปกลึง ดูว่ามันโตอยู่เท่าไหร่โตอยู่สี่สิบหกมิล โอเครอแป๊บหลังจากทำการกลึงออกให้เหลือ สี่สิบสี่จุดห้า มาใส่ดูกัน แหวนอยู่นี่นะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าเขาไปเจียเองกลึงเกียร์อย่างเดียวโอเคผ่านแล้วจากสี่บวกเหลือ สี่สิบสี่จุดห้าไหมพอใส่แหวนแล้วอย่าลืมกิฟล็อกเดี๋ยวประกอบให้เขาเนาะ ทีนี้ก็สังเกตง่ายๆนะครับอันนี้มี สี่ ใช่ไหมมันก็ต้องลงกับ สี่ มันจะไม่ลงฝั่งนี้แน่นอน สังเกตง่ายๆเลยไอ้ไอ้ตรงเนี้ย มันก็ต้องลงกับ สี่ หกก็ต้องลงกับหกแค่นี้ โอเคอันนี้ก็จะมีแหวนหนึ่งตัวบูส แล้วก็เกียร์แล้วก็แหวนครบ ประมาณนี้ เป็นแหวนที่ เพื่อล็อกอย่าให้เกียร์มันหล่นลงมา ส่วนแหวนตัวนี้ก็ใช้ ที สิบสอง ก็ได้นะ เคาะเข้าไปป๊อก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  อ่าโอเค <laughs> เรียบร้อย ส่วนอันนี้ลูกค้าไปเจียเองเราแค่ขีดไปให้นะ ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป <laughs> อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ